สวัสดีค่ะ โค้ชพิมพาโค้ชทองทิพย์มาจากขอนแก่นค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครูพลอยนะคะตุลยสุขธนกุลนะคะเป็นตัวแทนจากทีมคราววันระนองค่ะ
ดีค่ะหนูคนนี้หอมพนาจ้าอยู่ในเอเสรภูมินะคะเนาะ
สวัสดีค่ะ ชาวจังหวัดระนองนะคะ พวกเราก็ ดีใจ
ค่ะ ก็มาสนุกดีตื่นมาก็ตื่นเต้นอยู่แล้วนะว่ามาเรื่องคาวันเนี่ย อ่ามาเรื่องคาวันนี้ก็ทุกคนก็ตื่นเต้นอยู่ แต่ว่าก็มาแล้วยิ่งตื่นเต้นกว่าได้มีเพื่อนเยอะทีมงานก็ช่วยเหลือกันดีคุณครูอาจารย์ทุกคนก็ช่วยเหลือกันดีค่ะ
สวัสดีค่ะทองใบไม่หวั่นค่ะ อำเภอสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดจ้าพี่น้อง
สวัสดีค่ะแต่วันนี้มหาทรัพย์มาจากจังหวัดระนองค่ะมีความตั้งใจมากเลยค่ะได้ความรักความสามัคคีแล้วก็ทำงาน
ครูอีทจากระนองนะความรู้สึกก็คือค่อนข้างจะ ด้วยภาระด้วยภาระงานของเรานะงานเราเยอะเวลามาน้อยถึงปุ๊บก็คือหายจากความนู่นเลยค่ะความ งงงวยความซึมเศร้านะมาเจอคอร์สแบบ ได้เต้นกันตลอดเวลานะคะแล้วปลุก ปลุกตลอดเวลาค่ะตอนนี้แข็งแรงขึ้นมากค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะโค้ชเจ้านาคาไทยแลนด์นะคะ
สวัสดีค่ะครูอ้อยจากระนองนะคะ คิดว่าจะมาเอาอะไรดีๆจาก จากคาวันไปเพื่อที่จะไปทำธุรกิจเพื่อให้มันดีขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ดีขึ้นขึ้นเรื่อยๆไปนะคะแล้วก็ที่ได้มาเนี่ย ก็คือมาแล้วจะได้อะไรกลับไปก็คืออะไรอะไรก็ดีไปทุกอย่าง
วันนี้เรามาปลุกพลังในคอร์ส New Life ของอาจารย์นันทิภาคนะคะวันนี้มาสุดยอดมากค่ะใครพลาดนะคะรอบหน้าบอกว่าเลยใครพลาดบอกว่าเสียดายมากๆค่ะรอบหน้าต้องมาค่ะเพราะคุณได้
สวัสดีค่ะผู้ตายจากระนองนะคะ บอกว่ามาแล้วพูดได้คำเดียวค่ะสุดยอดเราจะไม่มีวันลืมค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะเมโอบองโอนเรากราวบุรีรัมย์นะคะมีในบ้านโม
สวัสดีค่ะคณิธาตีเดชค่ะ มาจาก
ครับสวัสดีครับผมโค้ชโก้เพชรนาคาอุดรนะครับหรือว่าสำราญบัวบานนะครับวันนี้
เต้นหลายค่ะเพิ่นสอนหลายอย่างสนุกสนานคอร์สหน้ามีอีกมาอีกค่ะเย้เย้เย้คาวันค่ะ
สวัสดีค่ะ เกสรพันทังนะคะจากเสลภูมิร้อยเอ็ดค่ะ
รวมคอร์ส New Life เนาะปลุกยักษ์ของอาจารย์นันทิภาคค่ะว้าวสุดยอดมากเลยค่ะผู้ใดบ่มารอบนี้พลาดแน่นอนเจอกันรอบหน้านะคะที่
นะคะวันนี้ประทับใจในส่วนของเจ้าหน้าที่นะคะนั่นก็คือทีมครูบาอาจารย์ทุกท่านนะคะมาทำเป็นตัวอย่างให้กับพวกเราได้ติดตามนะคะรู้สึกว่าประทับใจมากๆเลยแต่ละท่านนะคะเต็ม
เมื่อนี้ม้าปลุกยักษ์ ประทับใจหลายหลายมวลเธอมีความสุข มีวิชาความรู้หลายๆอย่างเด้อพ่อแม่พี่น้องมา
ตั้งแต่วินาทีแรกที่เราก้าวเท้าเข้ามาเลย มันเป็นอะไรที่รวมคนรวมคน ความสมานสามัคคีนะคะ แล้วก็วิทยากรโดยเฉพาะอาจารย์นันทิภาคและทีมเนี่ย สุดยอดเลยค่ะ คุณเก่งมากๆ สามารถทำให้พวกเราทุกคนเนี่ย มีความกระตือรือร้น กระชุ่มกระชวย กระเฮี้ยนกระหือรือ ที่จะทำกิจกรรมคาวันต่อ ซึ่งดิฉันบอกได้เลยว่าใครที่ไม่ได้มานะคะ พยายามหาคอร์สที่อาจารย์จะจัดต่อเนี่ย แล้วไปให้ได้ ท่านจะไม่ผิดหวังเลยค่ะ
เลยนะคะ ประทับใจมากค่ะกับ คอร์สปลุกยักษ์นะคะสองวันนี้คุ้มค่าจริงๆนะคะกับสิ่งหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นนะคะผู้นำการเป็นผู้นำการเป็นผู้ตามนะคะแล้วก็นะคะประทับใจกับท่านอาจารย์นะคะเกี่ยวกับเรื่องของนะคะแรงบันดาลใจนะคะให้ความรักนะคะกับครอบครัวนะคะสุดยอดจริงๆนะคะใครมา คอร์สนี้นะคะคุ้มสุดคุ้มจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก่อนมานะคะก็คิดว่าตัวเองจะไม่มีพลังขนาดนี้ค่ะพอหลังหลังออกจากคอร์สมาคิดว่าสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะมีพลังสุดๆเลยค่ะพลาดนะคะถ้ามีคอร์สแบบนี้รีบนะคะรีบลงรายชื่อก่อนเพื่อนเลยค่ะ รับรองคุณจะได้ชีวิตใหม่ค่ะ
ရှင်နော်မဆန်းကကရင်တိုင်းရင်းသူဖြစ်ပါတယ်ရှင်ဆိုတော့ဒီခွင့်ရန်ကောင်းလေးကိုသူငယ်ချင်းများကလာပြီးတော့ချိတ်ဆက်မယ်ဆိုလည်းရပါတယ်ရှင်နော်လာပြီးတော့မဆန်းတို့နဲ့လာပြီးတော့တွဲလို့လို့ရှင်လည်းရပါတယ်ရှင်ဒီခွင့်ရန်ကိုအားလုံးကိုမျှဝေစေချင်ပါတယ်နော်အားလုံးမင်္ဂလာပါ
รวยรวย รวยรวยจ้ารวยรวย โอเคขอให้ประสบความสำเร็จ รวย ก่อนก่อนก่อนมาเนี่ย ก่อนมารู้สึกยังไง
อ๋อ ก่อนมาเหรอก็มาลำบาก ก็นั่งแถลงต่อ